ตามเย็นเงา
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่เนินช้างศึกบ้านอิต่องนะคะ หลังจากที่เฮาเดินทางมาถึงเมื่อวานนะคะยามมาถึงกะค่ำแล้วค่ะพี่น้องมาถึงช่วงประมาณ5 โมงแลงเนาะค่ะ เมื่อวานนี้มาแลงเฮาก็ได้มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกกันด้วยนะคะ ตื่นเช้าของอีกวันนะคะ ทุกคน เฮาก็นั่งรถบริการหน้าหมู่บ้านจ้ะคนละ 50 บาทนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5ค่ะ เพื่อจะมาดูแสงแรกกันที่เนินช้างศึกนะคะ บรรยากาศจะสวยงามแค่ไหน ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า
เอาไอโฟนไม่เต็มบาทเลยเฮ้ย แม่งเฮ้ย
โอ้ยของปลอมละแนวนี่
6:38ใน6:10มาแล้วมาแล้ว
อันไหนที่แบ่งโซนก็ได้จัดระเบียบได้ ควบคุมดูแล มันก็ไม่มีป่าไม้อะไรตรงนั้นนะ มีอะ
มาแล้วขึ้นมาแล้ว สวัสดีเช้านี้ที่อิต่องค่ะ
ได้ถ่ายแบบเราพอดีเขาบอก
นี่สบาย
ไปนั่งรอเดี๋ยวต้องนั่งแกต้องนั่งลงแกถึงเห็น
อ้าวทำไมลงอ่ะ
ผ่านไปแล้วนะ ผ่านแล้วนะ
ไม่มีมือซูมให้ดู ลืมซูมให้ดูตอน เข้ากล้องได้ค่ะเข้าได้ ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ยืนตรงนี้ เงาฟ้ามันอยู่นี่
ข้างล่างก็คือบ้านอิต่องนะคะ
สว่าง
เช้านี้มีทะเลหมอกให้ดู น่ารัก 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 พอน่ารัก น่ารักเนาะ
นี่ถ่าย
ภูเขาลูกที่อยู่ข้างหน้าก็คือเขาช้างเผือกนะคะ
ประกบหน้าอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยว หนึ่งสอง
นี้จะเป็นฝั่งพม่านะคะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ดูลองดู ยังไงก็ถ่ายได้ เรื่อยๆ เอาไม่ใช่
เอาเห็นพุงว่ะมาดาม
เห็นสายเดียวไหม
อืม อือหือ
เราต้องทำท่านี้นะ
โอเคโอ้ท่าประจำของมาดามเขา รัวผ้าตั้งแต่ถ่ายรูปหลายรถเพิ่นละสิบ่ท่าแนะนำเลยเด้อจ้าผู้ใดสิมาเที่ยวช่วงปีใหม่ แนะนำให้นั่งรถบริการหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ สงสารรถค่ะพี่น้อง สงสารช่วงล่าง
บอกให้ถ่ายทางนี้
แนะนำให้นั่งรถบริการของหมู่บ้านนะคะ คนละ50 บาทเท่านั้นเอง
เขาบอกให้ถ่ายวีดีโอมาทางนี้
ฉันไม่ได้ถ่ายคุณ
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย
ฉันไม่ได้ถ่ายคุณ ฉันบอกให้คุณถ่ายฉัน
ยังไม่รู้เรื่องอีก
ของคุณนะ